สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะอ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ ที่บ้านสวนนะคะ แล้วก็ที่บ้านสวนนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ เดี๋ยวอ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะ มาดูชมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่บ้านสวนนี้นะคะ ก็เราก็จะได้เห็นนะคะ แสงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็แสงอาทิตย์ตกนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่พักสงบนะคะ แล้วก็ร่มรื่นนะคะ ล้อมรอบไปด้วย ต้นไม้นานาชนิดนะคะ เดี๋ยวก็ตามอ้ำมาดูชมนะคะว่าที่บ้านสวนนี้นะคะ มีต้นอะไรบ้างนะคะที่ปลูกไว้นะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะที่พักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะ ก็เราก็อยู่แต่ในตัวเมืองนะคะ สำหรับบ้านสวนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่จะพามาเที่ยวชมนะคะ ก็จะปลูกไว้นะคะ ก็มีหลายหลากชนิดเลยนะคะ ก็จะมีมะละกอ ซึ่งมะละกอนี้ก็มีหลายพันธุ์นะคะ ที่ได้ปลูกไว้นะคะ แต่ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ อ้ำก็ยังไม่รู้จักนะคะ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะคะ ซึ่งก็รอวันเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ ที่จะแก่แล้วเราก็สามารถที่จะตัดเอามาทานได้เลยนะคะ มีประโยชน์นะคะกับสุขภาพเราด้วยนะคะ แล้วก็นะคะมีอีกนะคะ ก็อีกหลายต้นเลยนะคะ อันนี้ก็พามาชมนะคะ ต้นอะไรเอ่ยนะคะ ต้นที่ทุกท่านก็รู้จักนะคะ ต้นมะละกอนี่เองนะคะ ซึ่งมะละกอนี้เราก็เอามาทำเป็นอาหารได้นะคะ อ้ำก็ชอบนะคะ เอามาผัดใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยนะคะ ก็ทานกับข้าวหรือข้าวต้มนะคะ ก็อร่อยนะคะ อ้ำก็ชอบทานนะคะ หรือว่าบางท่านก็เอามาทำเป็นสับๆนะคะ เป็นมะละกอนะคะ ก็เป็นส้มตำนะคะ ที่หลายๆท่านก็ชอบทานนะคะ เป็นประจำนะคะ สำหรับส้มตำนะคะ แล้วก็มีนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ต้นมะนาวนะคะ หรือว่ามะกรูดนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ เอาไว้ทำกับข้าวได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ จะต้มยำหรือว่าเอามายำ ต่างๆนะคะ ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นในตัวเมืองนะคะ เราก็จะต้องซื้อนะคะ บางครั้งก็ลูกหนึ่ง5 บาทถึง 6 บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเรามีพื้นที่นะคะ เราสามารถที่จะปลูกไว้นะคะ เอาไว้ทานได้เลยนะคะ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นพืชผักสวนครัวที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ อามก็พามาดูชมนะคะ มุมนี้นะคะ ต้นอะไรเอ่ยนะคะ ก็ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่เองนะคะ อ้ำเองก็เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นต้นจริงๆนะคะ แล้วก็ ลูกของเขาก็สีสันสวยงามนะคะ ก็ออกสีแดงนะคะ ก็จะออกสีดำๆนะคะ แต่เห็น เพื่อนๆคุยบอกว่าควรจะทานเป็นเม็ดสีดำๆหรือเปล่านะคะ อ้ำก็ยังไม่เคยได้ชิมนะคะ ก็ เก็บภาพสวยๆนะคะ มาฝากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ ก็เห็นบอกว่ามีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็ อันนี้สีดำนะคะ ก็สีดำน่าจะทานได้อยู่นะคะ อาจจะเอาไปจิ้มพริกเกลือหรือเปล่านะคะ อ้ำก็ไม่แน่ใจนะคะ และที่บ้านสวนก็ยังมีนะคะ สัตว์เลี้ยงเล็กๆนะคะ ก็กบนี่เองนะคะ เจ้าชายกบนะคะ ก็มาอยู่ในกะละมังน้อยๆนี่เองนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะเลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงไว้เพื่อเอาไว้ทานหรือว่าเอาไว้ขายด้วยนะคะ ซึ่งคลิปกบนะคะ อ้ำก็เคยเอามาลงแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเจ้ากบน้อยนะคะ ของเรานี่เองนะคะ แล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกนะคะ ก็คือไก่นะคะ ก็จะเป็นไก่หลายสายพันธุ์นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ นำมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูชมบ้านสวนนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ไหนก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็รักๆทุกท่านนะคะ ก็บายบายก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมใหม่นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ มีความสุขมากๆนะคะ รักๆนะคะ